สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาเที่ยวชายหาดริมทะเลกันค่ะ นี่ค่ะ ริมทะเล แหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยองนะคะ อันนี้แม่ถ่ายจากที่พักนะคะ ชั้นบนชั้นสี่นะคะ ก็จะเห็นวิวของทะเล อยู่ใกล้ทะเลมากเลยค่ะ แค่ข้ามถนนไปก็ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะคนเยอะนิดหน่อยนะคะ เป็นช่วงเทศกาล นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารของโรงแรมนะคะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นห้องอาหารของโรงแรมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ สระว่ายน้ำของโรงแรม อ่า นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แขกก็เล่นน้ำกัน เล่นทั้งน้ำทะเล เล่นทั้งน้ำจืดในสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ นี่ค่ะ แขกต่างชาติก็เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลย แถวๆนี้ก็มีที่พักเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบโรงแรมหรือเป็นคอนโดประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าจะไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ แต่ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ช่วงก่อนๆเขาจะไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ สระว่ายน้ำค่ะ ค่ะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ รอบๆที่พักนะคะ โรงแรม แหลมแม่พิมพ์ค่ะ จังหวัดระยองนะคะ มาเดินทางมาก็ไม่ไกลมากนะคะ เดินทางสะดวก นี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ แนะนำให้ เอฟ ซี ถ้าอยากเที่ยวทะเลก็มาเที่ยวที่แหลมแม่พิมพ์ได้นะคะ จังหวัดระยองนะคะ ที่จอดรถก็เยอะนะคะ หน้าโรงแรมส่วนหนึ่งแล้วก็ด้านข้างส่วนหนึ่งค่ะ เด็กๆเล่นน้ำกันน่าสนุกมากเลยค่ะ นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นริมทะเลกันนะคะ ดูบรรยากาศริมทะเลด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บรรยากาศริมทะเลนะคะ ชายหาดเลยคนเล่นน้ำเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เริ่ม ลดลงแล้วนะคะ ตอนแม่มาถึงใหม่ๆ คนเยอะมาก แดดมันร้อนค่ะ ร้อนมากแม่ไม่ไม่อยากลงมาถ่าย ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มคนน้อยลงละ แต่ก็ยังเยอะอยู่นะคะ ยังเยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็คลื่นก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ เบาๆ เด็กชอบค่ะ เด็กเล่นกันเยอะมากเลย น่าสนุกค่ะ โต้คลื่นนะ แต่ตอนนี้ ไม่มีแสงแล้ว แสงพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วค่ะ ตกน้ำไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มองให้เห็นรอบๆว่าคนยังอยู่ กับริมทะเลเยอะมาก อากาศมันดีนะคะ ถ้าไม่มีแดดแล้วเนี่ยเย็นสบาย เนี่ยค่ะ น้องเขากำลังเล่นทรายอยู่เลยนะคะ ขุดทรายเล่น ค่ะ ความความสุขของเด็กๆนะคะ ได้เล่นน้ำ น้ำทะเลก็แล้วแต่สมัยเด็กๆแม่ไม่มีน้ำทะเลเล่นนะคะ แม่เล่นน้ำฝน <laughs> เวลาฝนตกเนี่ยวิ่งไปเล่นกลางฝนเลย สนุกมาก เย็นมาก ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีไหมคะ ที่นี่แหลมแม่พิมพ์นะคะ จังหวัดระยองค่ะ พวกเรือสกูตเตอร์ พวกเรือ banana boat เนี่ยหยุดไปหมดละ ตอนบ่ายๆเนี่ยเล่นกัน โอ้โห เสียงดังมากเลย สนุก น่าสนุกแทนค่ะ แต่ว่าแดดมันร้อน แม่เล่นด้วยไม่ไหว แล้วข้างบนถนนก็มีมี รถขายของกินนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศคลายร้อนนะคะ อยู่ริมทะเล นี่ค่ะ ทะเลมองไปไกลๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศการพักผ่อนจริงๆนะคะ ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ นะคะ ไม่ไปไหนกันก็มาริมทะเลกันเนี่ยแหละค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศริมทะเลเลยนะคะ นี่ค่ะ
สวยมากค่ะ
นะคะเอาละค่ะ คลิปนี้แม่ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้เอ่ออร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กลาไปก่อนค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ